สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับพวกผมเช่นเคยนะครับไจ๋ทออโต้นะครับวันนี้เราอยู่ที่ทออโต้สำนักงานใหญ่มีนบุรีกรุงเทพมหานคร นะครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะครับเป็น Mercedes-Benz นะครับ C350E นะครับ Exclusive นะครับ 2.0 นะครับปี 2016 นะครับ คันนี้เลขไมล์นะครับ 116,000 กิโลนะครับขายในราคา 955,000 บาท นะครับใครสนใจนะครับดูคลิปนี้จบนะครับ แอดไลน์หรือโทรหาผมนะครับ 0917138864 นะครับไจ๋ทออโต้นะครับ ตอนนี้รถยังว่างอยู่นะครับ สนใจรีบจองรีบซื้อได้เลยนะครับ ใครกำลังมองหารถหรูไว้ใช้ในบ้านในครอบครัวนะครับ ในที่ทำงาน นะครับ ระดับผู้บริหารอีกหนึ่งคันเลยนะครับ ต่อจากแคมรี่นู่นเลยนะครับแคมรี่ด้านหลังนะครับเป็นไฮบริดนะครับคันนี้เป็นเบนซินบวกไฟฟ้านะครับไฮบริดเช่นเดียวกันนะครับ แต่มีเบนซินด้วยนะครับเบนซินบวกไฟฟ้านะครับคันนี้ นะครับคันนี้เป็นสีเทาล้วนนะครับ ไฟหน้านะครับเงาวับนะครับ ได้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟ daytime light นะครับ ไฟ LED นะครับ เรียบร้อยนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์คู่เลยนะครับ มีเซ็นเซอร์หน้ามาให้ 6 จุดนะครับ ซ้ายนะครับ 3 จุด ขวาอีก 3 จุดนะครับ นี่ครับด้านหน้าสเกิร์ตด้านหน้าก็เป็นชุดแต่งของโรงงานมากับตัวรถเลยสวยๆแบบนี้นะครับกระจังหน้าตัวโลโก้นะครับ เป็นโครเมียมนะครับ เป็นหยดน้ำคล้ายๆหยดน้ำนะครับ แบบนี้นะครับสวยๆเลยนะครับตาโลโก้นะครับคันนี้เป็นสีเทาล้วนนะครับ นี่ครับใครมาดูรถตัวจริงได้นะครับที่ทออโต้นะครับ สนใจนะครับ อยากได้รถเบนซ์ไว้ใช้งาน นะครับ Mercedes-Benz นะครับ มาดูส่วนด้านล้อนะครับ ด้านล้อนะครับ ได้ล้อเดิมโรงงานเลยนะครับ ล้อนะครับดำปัดเงานะครับ two-tone นะครับดำปัดเงาแม็กขอบ 18 นะครับ ยางนะครับ 255/45 ZR 18 นะครับ ใครสนใจนะครับ ยางปี 2022 ด้วยนะครับ ใครสนใจ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ โครงสร้างด้านซ้ายนะครับ ซุ้มล้อนะครับ ตัวโช้ค นะครับ ตัวยางยังถือว่าหนาอยู่นะครับ ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ ยางปี 2022 นะครับ ล้อยังใหม่ เลยนะครับ เป็นล้อเดิมของเขาเลยนะครับ ในส่วนของสันนะครับโค้งนะครับสันก็ด้านข้างตัวรถโอ้โหเนียนกริบเลยนะครับคันนี้เป็นสีเทาล้วนด้วยนะครับ เป็นตัวเนี่ยครับเป็นตัวไฮบริดนะครับอินไฮบริดนะครับ ไฟฟ้าบวก เบนซินนะครับ ตัวสเกิร์ตด้านข้างนะครับ ตัดด้วยโครเมียมยิงยาวเลยนะครับ เป็นสวยๆตัดด้านข้างตัวรถแบบนี้ กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับ บวกไฟเลี้ยวเหมือนเดิมเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัดด้วยโครเมียมตามขอบประตูนะครับ นี่ครับตามขอบประตูตัดมาเลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวโครเมียมนะครับให้ดูจากด้านข้างตัวรถโอ้โหใครเห็นก็ต้องมองนะครับคันนี้นะครับสำหรับเจ้า C350e นะครับกระจกได้แท้เดิมทุกบานนะครับ เป็นตาโลโก้เบนซ์หมดนะครับ ทุกบานเลยนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ นี่ครับในส่วนของด้านหน้านะครับ ได้กระจกหน้าเป็นแท้เดิมเหมือนกันนะครับ เห็นปะไม่เห็นนะ Mercedes-Benz นะครับ นี่คันนี้เป็นสีเทาล้วนนะครับ ภายในนะครับค่อนข้างสวยนะครับ เปิดมาโอ้โหดูครับ นี่ครับเป็นเบาะนะครับเป็นเบาะคล้ายเบาะหนังนะครับหุ้มด้วยเบาะหนังนะครับ สีดำนะครับ ตัดด้วยลายไม้ตรงกลางนะครับ แล้วสีครีมนะครับ สีครีมออกสีขาวนะครับ สีครีมครีมขาวๆนะครับ นี่ครับสวยๆเลยมีไฟตรงนี้ติดด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับเบาะนะครับ ปรับเบาะได้ เอนนะครับ เพราะว่าเบาะคู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้านะครับ แต่ว่าเราปรับจากทางประตูนะครับ ตรงนี้นี่ครับปรับจากทางประตูได้เลยนะครับ ปรับไฟฟ้า นี่นะครับนี่เอนถอยหลัง เอนหน้าหน้า ตัวนี้ก็เอน กระดกเลื่อนมาข้างหน้าไอ้ขึ้นมาข้างหน้านะครับเลื่อนถอยหลังนะครับ ก็คือสะดวกสบายนะครับ เปิดเข้ามานะจะมีแผ่นเพจตรงนี้ด้วยนะ Mercedes-Benz นะครับ เป็นโครเมียมนะครับกันรอยนะครับ เปิดเข้ามาภายในตัวโครงสร้างนะครับ ตรงเสา A นะครับ ก็ไม่มีรอยน็อตถอดนะครับ เป็นน็อตเดิมแท้เดิมโรงงานเลยนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน นะครับ เป็นน็อตเดิมหมดเลยนะครับ นี่ไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะครับ รับประกันโครงสร้างเลย warranty 1 ปีเลยนะครับ นี่ ด้านข้าง นะครับ ประตู นะครับ สวยมากจริงนะครับ ตัวซีลยางนะครับ ก็จะได้เป็นตัวซีลยางเดิมเลยนะครับ ของแท้เดิมโรงงานนะครับ ไม่มี ชนหนักแน่นอนนะครับ ไม่มีเปลี่ยนไม่มีแกะไม่มีถอดแน่นอนนะครับ ตัวเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ ยังเป็นอยู่นะครับ ยังเป็นเม็ดอาร์คเม็ดเดิมอยู่นะครับ ของเดิมโรงงานเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับเข้ามาภายในนะครับ เป็นเบาะหนังสีครีมนะครับ สีครีมขาวๆนะครับ สีออกเทาๆขาวๆนะครับ เป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ ก็เหมือนจะหุ้มด้วยเบาะสีดำนะครับ มีตะข่ายที่เก็บของนะครับ ใส่ของได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เปิดได้ปกติเลยนะครับ นี่ นะครับ เครื่อง 2.0 นะครับ คันนี้ Exclusive นะครับ 2.0 นะครับ ตรงนี้ตัดด้วยสีโครเมียมนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัดด้วยสี ทูโทนนะครับ ขาวเทาไอ้ดำเทานะครับ ตรงกลางนะครับ จะเป็นลายไม้นะครับ โอ้โห ลายไม้สวยมากนะครับ จะเป็นแอร์ นะครับ แอร์คือว่า 1 2 3 4 5 แอร์ด้านหน้า 5 ที่เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นวิธี control นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นนะครับไป แต่มาในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้ามจับก็จะเป็นโครเมียมปกติเลยนะครับ สี ไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถนะครับ ด้ามจับเป็นโครเมียมนะครับ เปิดเข้ามาด้านหลังนะครับ มีไฟ ปกติเลยนะครับ เป็นสีดำนะครับเบาะหนังสีดำสีครีมนะครับ เป็นลายไม้เหมือนเดิมนะครับลำโพงซ้ายขวานะครับ ติดอยู่ที่ประตูรถ นะครับ ตัวโครงสร้างด้านข้างด้านหลังนะครับ ด้านล่างด้านข้างตัวรถนะครับ ก็จะเป็นโครงสร้างเดิมนะครับรอยเม็ดอาร์คก็จะเป็นรอยเม็ดอาร์คเดิมนะครับโอ้โหยังเหนียวอยู่เลยนะครับ ดึงไม่ออกเลยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นเบาะ สีครีมนะครับเบาะหนังเหมือนกันนะครับ เปิดลงมานะครับ นี่ เปิดดึงลงมาเสร็จปุ๊บ กดขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเป็นที่วางของเหรอน่าจะใช่นะ อ๋อที่วางแก้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้ว นะครับ นี่ โอ้โหก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับใครสนใจนะ ดูคลิปนี้จบนะครับก็รีบจองเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ เก็บได้เรียบร้อยนะครับด้านหลังก็มีแอร์ให้นะครับมีแอร์ให้ปกติเลยนะครับปรับได้ปรับความเย็นได้นะครับ สวยๆเลยนะครับด้านในก็สวยมากนะครับดูครับโอ้โห ใครสนใจนะครับ ผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ที่มุมจอนะครับ รีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับด้านบนก็จะเป็น คล้ายๆกับสีดำนะครับตัดด้วยสีเทานะครับ ตัวกระจกเป็นตัวกระจกเบนซ์นะครับแท้เดิมเลยนะครับ เห็นไหม นะครับอ่ะมาดูในส่วนของด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นไฟท้าย LED นะครับเป็นไฟท้าย LED หมดเลยนะครับไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับ ตัวโลโก้ยังอยู่ครบนะครับ C350E นะครับ นี่ครับตัวโลโก้เบนซ์ นะครับ 4332นะครับเลขทะเบียนนะครับได้เลขทะเบียนนี้ไปเลยนะครับเซ็นเซอร์หลัง4จุดเลยนะครับ นี่ครับตัวขอบท่อนะครับตัดด้วยโครเมียมวิ่งเส้นยาวๆสวยๆตัดดำนะครับ นี่ นะครับด้านหลังนะครับท่อคู่ซ้ายขวา นะครับ ตัวนี้ก็จะมี เปิดขึ้นมานะครับ นี่จะมีไฟตรงท้ายให้ด้วยนะครับ นี่ครับโอ้โหกว้างมากนะด้านหลังนะครับดูเดี๋ยวถอยออกมาให้ดูนะครับกว้างขนาดไหนนะครับกว้างมากจริงๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวไฟฟ้านะครับบวกเบนซิน เบนซินไฟฟ้านะครับ เปิดดูดิด้านล่างโอ้โหนี่จะเป็นแบบแบตเตอรี่นะครับเป็นโครงสร้างเดิมนะโครงถังเดิม นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับรับประกันโครงสร้างเลยนะครับ warranty 1 ปี นะครับ ใครสนใจนะครับก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ นี่พอกดตรงปุ่มสีแดงนะครับปิดเองเลยนะครับเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับด้านหลังนะครับ มาเดี๋ยวดูกุญแจนะครับกุญแจก็จะเป็น smart keyless นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นหัวกุญแจแบบนี้เลยเป็นแม่กุญแจแบบนี้นะครับ เปิดเบาะด้านหลังได้นะครับ นี่ที่เก็บของด้านหลัง นะครับตัวกุญแจนะครับเป็น smart keyless เรียบร้อยนะครับด้านข้างก็เป็นโครเมียมฝั่งนี้ก็สวยเหมือนกันครับล้อแม็กด้านหลังก็เป็นล้อแม็กเดิมนะครับดำปัดเงา นะครับของตัวรถเลยนะครับแม็กซ้ายขวานะครับ นี่ครับ มีดิสเบรกทั้ง4ล้อเลยนะครับ เนี่ยตัวฝั่งทางด้านขวานะครับตัวน็อตก็จะเป็นน็อตเดิมนะครับไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะครับเป็นตัวน็อตเดิมนะครับเสา B นะครับเสา A นะครับก็จะเป็นตัวน็อตเดิมเลยนะครับ นี่เป็นตัวน็อตเดิมนะครับใหม่กริบเลยนะครับตัวซีลนะครับซีลเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันโครงสร้างเลย นะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับทั้ง4บานนะครับปรับไฟฟ้าได้หมดนะครับล็อกเบาะได้นะครับปรับองศากระจกปรับได้หมดเลยนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเปิด ฝาหลังนะที่เก็บของกดตรงนี้ได้เลยนะครับเปิดได้เลยนะครับ กุญแจก็จะเสียบเข้าไปตรงนี้ เห็นปะ นี่ เอา สุยลุย นะครับ นี่สตาร์ทแล้วนะครับเงียบกริบเลยนะครับเบนซินบวกไฟฟ้านะครับคันนี้ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นคอนโซลตรงกลางนะครับก็จะ แบบหนึ่งนะฮะ ปรับองศาก่อนนะครับ แอร์รู้สึกจะหนาวเย็นนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ตัวบอกนาฬิกานะครับ นี่ Navi Radio นะครับ Media นะครับ กดตรงหน้าจอตัวนี้ไม่ใช่ touch screen นะครับไม่ใช่ touch screen นะครับจะมาควบคุมอยู่ตรงโคอนโซลแผงกลางนะครับที่วางแก้วนะครับที่เสียบนะครับปกติเลยนะครับก็จะเป็นลายไม้สวยๆแบบนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นกดตรงนี้ก็จะอ้าออกนี้เลยโอ้โหหรูหรามากนะครับใครกำลังมองหารถเบนซ์นะครับ สภาพดีๆนะครับนี่กดเลื่อนซ้ายขวากระจอก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ เปิดเพิ่มเสียงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัววอลลุ่มนะครับรูดขึ้นรูดลง นี่โอ้โหดู โอ้โหเครื่องเสียงนะครับลั่นๆเลยนะฮะ นี่นะครับขับคนเดียวนะครับ2 คน 3 คนนี่ฟังเพลงลั่นบ้านเลยนะไม่ใช่ลั่นรถเลยนะครับ อ๋อนี่ก็จะเป็นเลือกโหมดนะครับในส่วนของโหมดตัวนี้ก็จะเป็นเลือกโหมดนะครับโหมด นี่ครับโหมดสปอร์ตนะครับ โหมด eco นะครับเลือกได้หมดเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฮบริดด้วยนะครับ นี่ครับปรับได้หมดนะครับตรงกลางก็จะหรูหรามากพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ นี่ครับสามก้านแท้เดิมเลยนะครับมาเดิมๆเลยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับมี cruise control นะครับมี paddle shift ซ้ายขวาให้เรียบร้อยนี่นะครับ paddle shift นะครับด้านซ้ายด้านขวามีครบหมดเลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งข้างทั้งโค้งนะครับมาตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับ ในดูกระจกสิ กระจกไฟฟ้านะครับขึ้นลงไฟฟ้านะครับปกติเลยนะครับ ทั้ง4บานนะครับลดราคาระดับนี้แล้วนะครับไม่น่าจะใช่ออโต้มันต้องเป็นออโต้แล้วล่ะนะครับ ด้านบนก็จะเปิดไฟได้ปกติเลยนะครับตัวเปิดไฟ นะครับ นี่ นะครับเปิดไฟท้ายรถนะครับ เปิดได้ปกตินะครับตรงนี้ก็ นี่พอเราเปิดหน้าจอขึ้นเปิดกระจกขึ้นปุ๊บไฟก็จะติดนะครับพอปิดกระจกลงก็ปิดเหมือนเดิมนะครับคล้ายๆกับแคมรี่นะครับ ตัวนี้ก็จะใส่เกียร์ทางด้านขวามือนะครับเป็นรถยุโรปเลยผมก็ขับรถไม่เป็นนะครับคันนี้ เพราะมันน่าจะใส่ยากนิดหนึ่งอาจจะเป็นแล้วก็เกียร์เป็นออโต้ปกติเลยนะครับใส่ด้านขวามือนะครับหรือจะใส่ paddle shift นะครับตัวเมนูนะครับกดได้หมดเลยนะโหหรูหรามากนะครับสำหรับคันนี้นะครับ 995,000 บาท นะครับ ไมล์นะครับ ไมล์ 116,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับปรับระดับเบาะตรงนี้ได้หมดเลยนะครับเลื่อนเบาะนี่ครับผมกำลังเลื่อนเบาะอยู่นะตอนนี้นี่เลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนลงนะครับ นี่ นะครับเอนเบาะนอนได้เลยนะครับ นี่เอนเบาะนอนได้เลย นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับว่าห้องเครื่องจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคลิปนี้ก็จะยาวนิดนึง นะครับ ไป นี่นะใหม่นะครับไปเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องมานะครับก็จะเป็นซ้ายขวาก็จะเป็นตัวโช้คนะครับโช้คอัพนะครับลอยขึ้นไปเลยอย่างนี้นะครับยกขึ้นไป ไม่ต้องออกแรงนะครับฝากระโปรงได้เป็นฝากระโปรงแท้เดิม นะครับนี่ ตัวเม็ดอาร์คนะครับยังอยู่ครบนะครับตัวแต้มสีนะครับน็อตตัวแต้มสียังอยู่ครบหมดนะครับซ้ายขวานะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับน็อต ด้านขวาก่อนเลยนะครับเดินมาทางน็อตด้านขวาก่อนเลยนะครับเป็นน็อตแท้เดิมเลยนะครับดูครับ ไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะครับด้านขวานะครับตัวโครงสร้างรอยซีลนะครับเม็ดแต้มสีเม็ดอาร์คนะครับยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ นี่ครับ ตัวโครงด้านขวานะครับ นี่ครับยังอยู่ครบหมดนะครับ ยังเป็นรอยเม็ดอาร์ครอยเดิมนะครับนี่ครับรอยเชื่อมนะครับรอยแต้มสีน็อตนะครับ โหถือว่า ยังใหม่กิฟอยู่เลยนะครับคันนี้นะครับไฟหน้าได้แท้เดิมทั้งหมดนะครับตัวฝากระโปรงนะครับได้เป็นฝากระโปรงเดิมทั้งหมดนะครับ รอยเม็ดอาร์ครอยอะไรรอยแต้มสียังอยู่ครบนะครับนี่รอยแต้มสียังอยู่ครบหมดเลยนะครับ ตัวที่ล็อกฝากระโปรงนะครับก็เป็นน็อตแต้มสีทั้งหมดนะครับมาดูคานด้านหน้านะครับก็จะเป็นรอยแต้มสีปกติเลยนะครับคันนี้ นี่ครับตัวพัดลมตัวนี้จะร้อนนะน่าจะร้อนนะผมก็จะไม่เอามือไปจับนะครับตัวแต้มสีเห็นไหมครับ ยังอยู่ครบนะครับ ตัวน็อตตัวแต้มสียังอยู่หมดนะครับ นี่ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับรับประกันโครงสร้างเลยนะครับวารันตี1 ปีเลยนะครับนี่ตัวโครงด้านข้าง นะครับตัวแต้มสียังอยู่ครบนะครับนี่ดูภายในนะครับฝั่งด้านซ้ายบ้างนะครับฝั่งด้านซ้ายน็อตก็จะเป็นน็อตเดิมนะครับ ตัวโครงนะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับแก้มรถซ้ายนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวน็อตเดิมเลยนะครับไม่มีถอดไม่มีแกะไม่มีแงะเลยนะครับ เห็นไหมฮะนี่ครับ ก็ถือว่า สภาพยังดีนะครับตัวโช้คนะครับก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีโช้คแตกไม่มีอะไรเลยนะครับส่วนห้องนะครับห้องเครื่องนะครับดูครับโอ้โห รถยุโรปนะครับใครกำลังมองหารถยุโรปไปใช้งานนะครับ นี่เลยเจ้าคันนี้เลยนะครับ Mercedes-Benz นะครับ C350e นะครับ นี่ครับ Exclusive 2.0 ปี 2016 นะครับคันนี้ไมล์ 116,000 กิโลนะครับดูห้องเครื่องนะครับแห้งๆเลยนะครับไม่มีรอยหยดรอยเยิ้มนะครับ รอยน้ำมันรั่วซึมไม่มีนะครับรอยแต้มสียังอยู่ครบนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เขาจะแปะมาปิดมาอยู่แล้วนะผมก็ไม่เคยเปิดนะครับ ตัว ที่ปัดน้ำฝนตัวด้านในก็ยังอยู่ปกตินะครับตัวฝากระโปรงนะครับก็ยังเรียบร้อยปกตินะครับฉนวนกันความร้อน ยังสภาพดีอยู่นะครับสำหรับคันนี้นะครับ Mercedes-Benz นะครับใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับในครอบครัวนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่ไม่แพ้เจ้า Toyota Camry นะครับก็ ใครสนใจก็แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบนะครับถ้าชอบคันไหนก็จองคันนั้นได้เลยนะครับซื้อคันนั้นได้เลยนะครับมาดูรถตัวจริงได้ลองขับได้นะครับ ถูกใจไม่ถูกใจค่อยว่ากันนะครับหน้างานทีเดียวเลยนะครับใครสนใจนะครับแอดไลน์หาผมหรือโทรหาผมได้เลยนะครับ0917138864 ไจ๋ทออโต้หรือจะมาดูรถที่ทออโต้ได้เลยนะครับอยู่มีนบุรีนะครับ ตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์นะครับกรุงเทพมหานครนะครับ เปิด 9 โมงปิด 6 โมงเย็นนะครับมาถึงก็ถามหาเซลล์ไจ๋ได้เลยนะครับดูมาจากช่องทางไหนก็แนะนำมาได้เลยนะครับนี่ครับ ล้อสวยๆเลยนะครับดิสเบรกสีฟ้านะครับ Mercedes-Benz ด้วยนะครับดิสเบรกนะครับนี่ เป็นดิสเบรก Mercedes-Benz ด้วยนะครับไฟหน้า โปรเจคเตอร์นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับมีคันนี้คันเดียวเลยนะครับใครที่กำลังมองหานะครับสนใจนะครับก็ รีบจับรีบจองเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้นะครับยังว่างอยู่นะครับเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยสำหรับเจ้า Mercedes-Benz นะครับ C350e นะครับ Exclusive นะครับ 2.0 นะครับปี 2016 นะครับใครสนใจนะครับ รีบจับรีบจองกันเข้ามาได้เลยนะครับป้ายทะเบียนก็สวยนะครับตัวรถก็สวยเป็นสีเทาล้วนนะครับคันนี้ 955,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ลดราคาเรียบร้อยนะครับปรับลดราคาเรียบร้อยตอนแรกมันมาล้านกว่าเลยนะครับคันนี้นะครับปรับลดราคาเรียบร้อยนะครับปีใหม่นะครับปรับต้อนรับปีใหม่นะครับใครที่กำลังมองหารอราคารถนะครับคันนี้ลดเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือ 955,000 บาทซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ Mercedes-Benz นะครับ C350e นะครับ Exclusive นะครับสำหรับวันนี้นะผมไจ๋ทอโต้นะครับและ Mercedes-Benz คันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ